ขณะนี้ก็พานัดมาเดินเล่นกลางทุ่งนาครับผม นัดสวัสดีค่ะนะลูกจ้า ดูวิธีการครับ ยกสะดุ้งยกยอนะครับผม ครับผมยกแล้วยกแล้วยกแล้ว ยกแล้วครับ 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 ก็ รอบที่แล้วได้เยอะ รอบนี้ไม่ได้ได้อยู่ประมาณสิบตัวเอารอบใหม่ครับ ผมรอบใหม่ <laughs> นัดเคยเห็นไหมลูกนัด ชี้ดิ ชี้ที่ไหนสะดุ้งโอเค ครับผม บรรยากาศยามเช้าครับ ยกแล้วครับ ยกแล้ว ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว อ่ารอบใหม่รอบใหม่ โอเคครับ อานัทไหวไหมลูกไหวไหมก็ต้องเปลี่ยนที่ครับ เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่ใหม่ นัดเดินตามไหมลูกเดินตามดี เดินได้ไหมลูก เดินได้ไหมอ่ะเดินลูกเดินไป เดินโอเค เก่งจังเบยเก่งจังเบย เดินไปลูกเดินไป เดินไปนู่นเออน้ำลูกน้ำเดินไปลูก โน่นไปหายาเนี่ยลูกไป เดินไปเดินไปไม่ต้องลงน้ำพอแล้วเดินตรงไป เดินตรงไปครับ เดินตรงไป เดินตรงไป ยกแล้ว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 โอ้โหรอโอเค อานัดกลับมา นัดหันหน้ากลับมาลูก ไป bye bye ละ bye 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 ก่อนลูก bye bye หันหน้ามาหาปู่เร็วหันหน้ามาหาปู่ นัดไปกลับบ้านเรา สวัสดีค่ะ เย่ เย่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 โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม